อะไร
อ๋อบัญชีบัตรเติมเงินครับเจ๊
วางสิ
นี่ครับ อืมผมดูท่าทางแล้ว ดูจะไปได้สวยนะครับเจ๊
อืม ต่อไปฉันจะขยายตลาดเพิ่ม
ขยายไปไหนแล้วครับเจ๊
ไปบ้านแกมั้ง ฉันจะขยายไปที่ตลาดมหารวย
อ๋อ เออเจ๊ครับ วันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ
แล้วไงอ่ะ
คือมันเลยมาสี่วันแล้วครับ
อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เงินเดือนครับ
อืมอืม เงินเดือนใช่ไหม
ครับ
เข้าใจใช่ แต่ว่าฉันยังไม่ได้หักกับ ค่าที่แกเอารถฉันไปเฉี่ยวนะมันก็หมื่นกว่าๆเดี๋ยวหักกันเลยดีไหม
เอองั้นงั้นไว้วันที่สิบห้าค่อยคิดก็ได้ครับ
อ้าวเหรอ
ครับไม่เป็นไรครับเจ๊
เออเนี่ยนี่เดี๋ยวจะหาว่าฉันใจไม่ปั้มพอกับลูกน้องนะเอาไปใช้สักร้อยห้าสิบก่อนเอาไหม
ดีเหมือนกันครับ
เดี๋ยวจะจัดให้นะ อุ้ยตาย ไม่มีแบงค์ย่อยเลยอ่ะ อ้าว <laughs> เอาไปแปดสิบก่อนละกันแบงค์ร้อยไม่มีเลย อ่ะ
ครับ
นับทำไมฉันนับแล้ว
ครับครับ
เอาไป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 
เดี๋ยวจะวางก่อนค่อยวางก่อนเดี๋ยวอ่าฉันช่วยอีกแรงแล้วกันมา
อุ้ยพ่อไม่ต้องเดี๋ยวปวดหลังมายืนนี่
เออ
คุณคุณนายจะให้ย้ายไปห้องคุณดาวใช่ไหมครับเนี่ย
อ่าใช่ แล้วเดี๋ยวดูทิศดูทางด้วยนะว่าตั้งตรงไหนดีนะ
แค่ก้มไปก็แย่เหมือนกันเก้าบาท อ่า
อ่ะรวมพลังไว้หนึ่งสองเอ้ยเอ้ยอ่ะโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตด
จอร์จเป็นอะไร
ปวดท้อง
เป็นอะไร อ่าฮะอ่าอย่างงี้ เป็นอะไรกันแน่วะเนี่ยขนแขนลุกตั้งชันโดเลยเนี่ย
นี่ปวดท้องแค่นี้หมดแรงเลยเหรอ
ไม่ได้ปวดธรรมดานะครับคุณนายผมผมจะแตกแล้วผมก็เข้าห้องน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ในห้องส่วนตัวฉันเอ้ยไม่ได้
จอดจอดจอดลงไปขี้ข้างล่างไป
ครับ
โอ้ยไม่ได้ ข้างล่างเนี่ยส้วมเต็ม
อาจารย์ผมไปเข้าที่ไหนครับ
ไม่มีละ
เฮ้ยนี่ส้มตำทำพริกแกเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยอย่านั่งนะเดี๋ยวเลอะลุกขึ้น
ผมไม่ใช่หมา
จะเข้านะไปเข้าโน่นตลาดโน่นไป
ลงไปสิครับ
ก็จะไปถึงแล้วนะ
ใช่ค่ะแม่ เดี๋ยวหนูรีบตามไปดูผลงานก่อนนะคะ
เอาเอาโยกไป
ครับผม
ไปคุณเราไปรอข้างนอกดีกว่าเกะกะเข้า
อ้าวรวมพลังเลย เฮ้ยทำไมมันหนักที่ว่าเมื่อกี้ มันสี่คนอยู่ทำไมเหลือสามวะ ฮะอยู่ไหนวะเนี่ยอีกคน
ก็อยู่นี่ไง
ฮะ
เห็นเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยววางเดี๋ยว โอ้โห อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงดูหนังสือโป๊ อยู่นี่ไงอยู่นี่
ไม่เห็นเป็นไรจะอายจะกินสเต็กแต่อยู่นั้นชอบเผ็ดจิ้มแจ่วกันแล้วกัน แมคโคโรนีให้ดีก็ขี้เมา ขนมปังพริกเผายิ่งเข้ากันเข้ากัน ยีนลีวายของสายกับคอกระเช้า เชิ้ตแขนยาวอย่างดีก็ไม่ไทย มันเบิดทองชายกับไมเคิลแจ็คสัน แต่เขามาแจมกันบากี่พันก็ต้องไป
มาต้องทอน
ไม่มีถอนก็เข้าไม่ได้
โอ้ แตกแล้วคุณเดือนจ้า ดวงแล้วว่าแล้ว
ถ้าอย่างนั้นนายจะต้องขอโทษฉันก่อนด้วยที่นายขังเอาไว้ที่บันไดหนีไฟนะจ๊ะ
ขอโทษ ขอโทษ
เพราะๆหน่อยสิ
พอแล้ว
ยังเอาเพราะกว่านี้อีกแล้วก็อ้อนวอนกว่านี้อีกหน่อยนะ
คุณดวง ผมรักคุณดวง เพราะผมเข้าห้องน้ำ
จะบ้าเหรอ
ผมรักคุณดวง ผมรักคุณดวงที่สุดเลย
ไปไปเข้าไป
Yeah.
คุณเดือนค่ะฝรั่งจอบอกว่ารักคุณเดือนค่ะ
ฉันได้ยินแล้ว พูดมั่วๆไปงั้นแหละอย่าไปถือสาเลยเนาะ
รักคุณดวงที่สุดเลย
คุณเดือนค่ะ ฝรั่งจอบอกว่ารักอีกแล้วค่ะ
แล้ว
คุณเดือนมาฟังพูดอีกแล้วค่ะ
ที่มันรู้ที่มันรักเธอบอกไปมันบอกว่า I love you
ไม่รู้ว่ามาอะไรนักหนา ยิ่งเกลียดก็ยิ่งเจอทำเสนอหน้าพูดไม่รู้ภาษาไง
ไม่ต้องหรอกค่ะ ขอบคุณค่ะ เดินเอากล้องมาคืน
อ๋อ <laughs> แล้วเดี๋ยวถ้ามีจังหวะดีๆผมจะถ่ายให้ใหม่นะครับ
ไม่ต้องแล้วล่ะ
อ้าวทำไมล่ะครับคุณเดือน คุณเดือนไม่อยากไล่นายจอร์จออกจากตลาดแล้วเหรอครับ
ทำไปมันก็ ไม่ได้อะไรขึ้นมา
เอ่อแล้วเรื่องนายจอร์จกับคุณยายคนนั้นล่ะครับ เราจะต้องเลิกสืบด้วยหรือเปล่า
คือ เดือนว่ามันเป็นเรื่องของคนอื่นเขาอะ แล้วเราก็ควรที่จะเก็บสมองเอาไว้พัฒนาตลาดมากกว่า
นั่นเธอ นั่นมันลูกสาวแม่เนื้อทองนี่
ไหนเหรอ
นั่นไง
โอ้ใช่ใช่ เอ๊ะ แล้วผู้ชายที่มาด้วยเนี่ย มันลูกชายคุณนายส้มจีบใช่ไหมเธอ
เออน่าจะใช่นะฉันจำได้
อืมฉันว่าใช่นะเนี่ย
อืม ใช่ใช่เธอ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณเดือน
ขอบคุณค่ะคุณยาย
จ้า ความจริงไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะว่ามันก็เป็นความผิดของเดือนเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นการไถ่โทษนะ
แล้วคุณเดือนจะไม่ไถ่โทษให้พี่จอนบ้างเหรอคะ
อ้าวหมอเขาว่ายังไงบ้างอะจอร์จ
ท้องเสีย บางทีอาหารอาจจะมีพิษ
แล้วได้ยาหรือยัง
เขาเขาบอกให้ผมรอยาแป๊บนึง
กินเผ็ดไม่ได้ก็ไม่บอกเนี่ย นี่ฉัน ไม่ต้องจ่ายค่ายาให้นายใช่ไหม
อ๋อไม่ต้องผมมีปัญญาจ่าย
ดี
อ๋อผมพูดถูกไหม
ถูก แต่ว่าไม่เหมาะสม
นี่ก็ไม่เหมาะสมเหมือนกันไป
ผมไม่ได้จับอะไรนี่ทำไมไม่ดึงออกไปชอบให้ผมจับ
มีปัญญาจ่ายแต่ไม่มีปัญญาดูแลตัวเอง พี่ไปก่อนดีกว่า ต้องกลับไปกินส้มตำต่อที่บ้าน
พี่เดือนมาแล้วค่ะแม่
กลับมาแล้วค่ะ
ไปไหนมา
ไปโรงพยาบาลค่ะ
ก่อนหน้านั้น
ไปกินข้าว
ไปกับใคร
ไปกับเพื่อนค่ะแม่
เพื่อนคนไหน ไอ้บริพัตรนั่นใช่ไหม
คุณ ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะนี่เดือนนะทำอะไรนะเขามักจะมีเหตุผลเสมอแล้วนะ
ใครถามความคิดเห็นไม่ทราบ
แม่คะ มันไม่ได้เป็นอย่างที่แม่คิดนะคะ เดือนแค่เอากล้องไปคืนเขาก็เท่านั้นเองอะ
เท่านั้นเองพูดออกมาได้ยังไงเดือนฮะรู้ไหมแม่อายเพื่อนจะแย่อยู่แล้วเขาโทรศัพท์มาบอกแม่ เดือนน่าจะรู้ใจแม่ดีทุกอย่างเนี่ยแม่ทนได้ยอมได้แต่เรื่องไปญาติดีกับตระกูลนั้นนะแม่ทนไม่ได้อะ